มาพบกันอีกแล้วนะคะในช่วงพี่ก้อยเข้าครัวทำอาหารสุขภาพหรือขนมสุขภาพหรือขนมแคลอรี่ต่ำกันนะคะวันนี้พี่ก้อยจะมาชวนทำขนมปังกระเทียมค่ะโดยที่เราจะใช้พระเอกของเราก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะจะทำขนมปังกระเทียมค่ะซึ่งง่ายมากๆเลยนะคะซึ่งส่วนผสมเราก็จะใช้เนยแต่เราก็เลือกเนยที่ low fat นะคะไม่ใช่เนยเทียมหรือมาการีนนะคะโอเคเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนผสมของพี่ก้อยก็ไม่มีอะไรเลยค่ะก็จะมีกระเทียมที่เราปอกเปลือกแล้วก็สับเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวส่วนผสมจะอยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็เนยนะคะของพี่เลือกใช้เนยเค็มนะคะชนิด low fat นะคะมีขายที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตช่วงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ค่ะเขาจะมีแอปให้สั่งนะคะของที่ท็อปนะคะแล้วเขาก็จะมาส่งค่ะแล้วก็ขนมปังโฮลวีตนะคะแล้วก็ถ้าใครจะทำแบบว่าที่เป็นสูตรใส่น้ำตาลก็ใช้น้ำตาลก็ได้นะคะหรือใครจะใช้น้ำตาลหญ้าหวานก็ได้นะคะเดี๋ยววันนี้พี่ก้อยจะทำสูตรที่ไม่ใช้น้ำตาลนะคะแล้วก็เนยนะคะเราก็เอาออกจากตู้เย็นนะคะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแล้วก็วางไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะคะอุณหภูมิห้องก็คือวางไว้ข้างนอกให้มันคลายตัวก่อนไม่ให้แข็งนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ผสมเนยกับกระเทียมเข้าด้วยกันนะคะก็จะใส่เนยเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ จะใส่กระเทียมเข้าไปเลยค่ะ ใส่ไปหมดเลยนะคะแล้วเราก็ถ้าใครไม่มีเครื่องก็ไม่เป็นไรนะคะเครื่องที่เขาตีไข่อะนะคะเราก็ใช้ ช้อนบดๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ง่ายๆค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องนะคะหรือถ้าใครมีเครื่องก็ จะแบ่งเป็นใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ ค่ะเข้ากันดีแล้วนะคะพี่ก้อยก็จะทาบนขนมปังเลยค่ะพี่ก้อยไม่ได้ใช้เกลือนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นเนยเค็มแล้วก็เลยไม่ต้องใส่เกลือนะคะเพราะมันเค็มอยู่ในเนยอยู่แล้วแล้วก็แค่กระเทียมแค่นั้นค่ะถ้าใครต้องการความหวานก็เพิ่มน้ำตาลไปนะคะ เนยของเราไว้ตรงนี้ก่อน เราก็จะมาหั่นขนมปังโฮลวีต เป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ไปใน หม้อทอดไร้น้ำมันของเรานะคะ ก็ จะทา เนยนะคะ ลงบนขนมปัง นะคะ พี่ก็จะใส่เข้าไปในหม้ออบลมร้อนของเราก่อน เดี๋ยวเราค่อยทำแบบที่เป็นใส่น้ำตาลอีกทีนึงแต่พี่ก้อยจะใช้น้ำตาลหญ้าหวานนะคะ เพราะว่ามันใส่ได้ไม่เยอะ เพราะว่ามันเป็นขนมปังยาว ใส่ได้ประมาณเท่าไหร่ 3 4 5 6 ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นแบบไม่หวานนะคะ โอเค เราไปทำกันเลย ไปเข้าหม้อทอดกันเลยค่ะ พี่ก็จะ ใส่ไปนะคะ แล้วก็ตั้งไฟนะคะ พี่เดี๋ยวให้ดู พี่ก้อยจะตั้งไฟที่15 นาทีพอ เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ยังไม่ทันนั่นเลย 15 นาที แล้วก็ไฟ 150 นะคะ 150 นะคะ อันนี้ 15 นาทีไฟ 150 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ถ้าเสร็จแล้วมาดูกัน ว้าว เหลืองสวยน่ากินจังเลย หอมมากๆเลย โอ้ ค่ะเราก็จะเอาใส่ โอ้ย น่าทานมากเลยอะ กรอบๆเลยค่ะ นี่กรอบๆเลย หรือใครจะทำใส่กล่องไว้ก็ได้นะคะ กล่องที่แบบว่าสูญญากาศนะ อันนี้ นี่ ว้าว มันน่ากินมากๆเลย หอมกระเทียมมากเลยค่ะ อาจจะให้ดูว่ามันกรอบจริงๆนะคะ นะ นี่ เสียงกรอบ นี่นะคะ น่าทานไหมก้อยก็จะชิมให้ดูนะ กรอบ อร่อย ไม่ยากเลย แค่15 นาทีนะ ไฟ 150 อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มในร้อนๆเลยค่ะ <laughs> คลีนชิมสิลูก โอ้ยเสียงกรอบหน่อยเสียงกรอบดิ เสียงกรอบดิ เสียงกรอบดิ
ทำไง
กรอบ <laughs> โอ้โห กรอบอะอร่อยไหม เดี๋ยวแม่ทำอีก กำลังเข้าอยู่ในตู้ นี่ก็เป็นรอบสองที่พี่เอาไปอบกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เราก็ จะมาใส่กล่อง เก็บไว้ทานนะคะ นี่ค่ะกรอบๆเลย กรอบๆแห้งๆใส่ไว้ ให้ เด็กๆที่บ้านนะคะทาน เป็นสแน็คใส่กล่องไว้เลยค่ะ เก็บไว้ทานเลย โอเค ไปมาพบกันใหม่ค่ะ